สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและนักเรียนทุกท่าน วันนี้ครูจะสอนทำ ขนมซาลาเปามันม่วงค่ะ นี่เนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ และก็จะมีเนื้อแป้งที่ นุ่มๆแบบนี้นะคะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ ส่วนผสมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูที่ครูทำเลยนะคะ เคล็ดลับไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องมีผงมันม่วงนะคะ ซึ่งหาซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ จะมีให้เลือกหลายยี่ห้อและหลายราคาค่ะ และนักเรียนจะต้องใช้เนื้อมันม่วงแท้ด้วยนะคะ เพื่อมาทำเป็นไส้ ครูใช้มันม่วงที่นึ่งแล้วอยู่ที่ 220 กรัมค่ะ พร้อมจากนั้นก็จะมีน้ำตาลทราย ถ้าชอบหวานมากก็ใส่มากนะคะ ครูใช้แค่100 กรัมค่ะ และจะมีน้ำค่ะ น้ำนิดนึง 1/4 ถ้วย หรือว่านักเรียนจะใช้กะทิก็ได้นะคะ 1/4 ถ้วย แล้วเราก็นำน้ำตาลค่ะ ใส่ลงไปในมันของเรา เราก็จะ ทำการคลุกๆนะคะ ให้น้ำตาลเขาละลาย แล้วเราก็จะใส่ส่วนผสมของที่เป็นน้ำลงไปหรือเป็นกะทิลงไปนะคะ แล้วก็ทำการละลายค่ะ ละลายน้ำตาลให้เข้ากับมันม่วงที่เรานึ่งไว้แล้วนะคะ ละลาย พร้อมกับน้ำด้วย หรือจะเป็นน้ำกะทิ เอาละ พอเราเริ่มละลายเข้ากันแล้ว ทีนี้เราก็จะนำไปกวนค่ะ เราจะกวนด้วยไฟกลาง ให้มีลักษณะมันค่อนข้างแห้ง แล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ทีนี้นักเรียนใจเย็นๆนะคะ เมื่อเราได้มันออกมาในลักษณะที่รวมตัวกันเป็นก้อนแบบนี้แล้ว เราก็ปิดไฟแล้วเราก็กวนต่อให้เขาลักษณะแห้งๆลงแบบนี้ค่ะ พอเขาได้แห้งๆแบบนี้แล้ว ให้นักเรียนนำไปวางลงในภาชนะที่ทาน้ำมันไว้นะคะ หรือในถาดที่เราทาน้ำมันเอาไว้ เพราะว่ามันที่เรากวนเสร็จแล้วนี้จะได้ไม่ติดภาชนะ เดี๋ยวเราจะนำมาชั่งน้ำหนักหรือนำมาปั้นเป็นก้อนๆ ลักษณะแห้งแบบนี้นะ แบบนี้เลย เราก็นำมาวางลงไป น่ารับประทานมาก กลิ่นหอมมากเลย เอาล่ะ ทีนี้ครูใช้ 1 ช้อนโต๊ะ ครูก็ตักออกมา 1 ช้อนโต๊ะ ถ้านักเรียนชั่งน้ำหนัก ก็ประมาณ 20 กรัมก็ได้ แล้วแต่เราจะชอบ ไส้มากไส้น้อยนะคะ เอาล่ะ ครูใช้ 1 ช้อนโต๊ะนี่แหละ กำลังดีของครู ครูจะทำขนาด พอดีคำ ไม่ใหญ่โตมาก เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ครูก็จะนำไปคลึงค่ะ คลึงเขาเป็นก้อนกลมๆ วางเรียงใส่ถาดเอาไว้หรือ ต่อไปเราจะมาเตรียมแป้งทำซาลาเปานะคะ จะใช้แป้งซาลาเปาหรือแป้งสาลีก็ได้ 400 กรัม และผงฟูค่ะ ผงฟู 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือ ครูใช้เกลืออยู่ที่ 1/4 ช้อนชา ไม่ต้องมากนะคะ เดี๋ยวเค็ม นมผงค่ะ เป็นนมผงสำหรับทำเบเกอรี่ 1 ช้อนโต๊ะ อร่อยมาก หอมด้วยค่ะ แล้ววานิลาผงนะคะ 1 ช้อนชา มาลงมือผสมเลยค่ะ เรานำแป้งลงไปก่อน แล้วเราก็ตามด้วยผงฟูค่ะ ใส่ผงฟู เวลาใส่ผงฟูให้นักเรียนโรยๆนะคะ โรยๆไปบนแป้งค่ะ แป้ง 400 กรัม เป็นแป้งสาลี ตามด้วยผงฟู 1 ช้อนโต๊ะ ค่อยๆโรยไปค่ะ เกลือ 1/4 ช้อนชา นมผง 1 ช้อนโต๊ะ วานิลาผง 1 ช้อนชา แล้วเราก็ร่อนทั้งหมดรวมกันเลยนะคะ 1 ครั้งและต่ออีก 2 ครั้งค่ะ ครูจะร่อนทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยเขาเข้ากันได้ดี ร่อนครั้งที่ 2 ก็ค่อยๆร่อนลงไป แล้วก็ร่อนครั้งที่ 3 เมื่อเราร่อนครบ 3 ครั้งแล้ว ให้นักเรียนวางแป้งพักไว้ แล้วเรามาทำส่วนผสมที่เป็นน้ำกันค่ะ น้ำอุ่นๆขนาดมือจุ่มได้ 220 กรัม อย่าใช้น้ำร้อนนะคะ และน้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะ ยีสต์ค่ะ ใช้อยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะ และตามด้วยส่วนที่เป็นน้ำมันพืช จะใช้อยู่ที่ 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อนักเรียนได้ส่วนผสมแล้ว เรามาลงมือนำน้ำอุ่นมา แล้วก็เทน้ำตาลทรายลงไป จากนั้นก็ละลายน้ำตาลทราย พอน้ำตาลทรายเริ่มละลายดีแล้ว เราใส่ยีสต์ลงไป พอใส่ยีสต์ลงไปแล้ว เราก็คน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 ยีสต์ให้ละลายลงไปกินน้ำตาล พอยีสต์ละลายหมดแล้ว เราจะให้ยีสต์กินน้ำตาล โดยการที่เราจะปิดฝาไว้ ไม่ให้เขาโดนอากาศนะคะ แล้วเราก็พักไว้สักพักหนึ่งประมาณ 10 นาที ยีสต์เขาก็จะขึ้นแล้วค่ะ ปิดฝาพักไว้นะ เอาละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นักเรียนรอ 10 นาทีนะ แล้วเราก็จะเปิดฝาออกมา นี่ไง เห็นไหมคะ ยีสต์ขึ้นแล้ว การที่ลักษณะยีสต์ขึ้นนี้แสดงว่าผงยีสต์ของเราใช้ได้นะคะ ไม่หมดอายุค่ะ เอาละทีนี้เราก็จะนำยีสต์ที่ขึ้นแล้วนี่นะคะ เทใส่ลงไปในแป้ง ที่เราร่อนไว้แล้วเราก็ทำการ คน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 ผสมเขาคลุกเคล้ากัน ให้ แป้งกับน้ำยีสต์ที่เราผสมไว้นี่นะคะ เข้ากัน แล้วตามด้วยน้ำมันพืชใส่ลงไปเลยค่ะ โรยลงไป เราก็ทำการคลุกคลุกอีกนะคะ คลุกคลุกคลุก คลุกไปค่ะ คลุกเคล้าไป ลักษณะนี้นักเรียนจะใช้เครื่องก็ได้นะ ถ้าใครทำมากคูณสูตรครูลงไปแล้วก็ใช้เครื่องได้ ใช้เครื่อง นวดได้ ครูก็ทำไม่มากสูตรเดียว ครูจะใช้มือค่ะ ใช้มือเข้าช่วยในการนวด เวลานวดนวดเบาๆ อย่าฟาดแรงหรือว่ากดเขาแรงนะคะ ค่อยๆคลึงไปคลึงไปแล้วก็นวดไป คลึงไปนวดไป ค่อยๆเก็บเศษแป้งที่ติดอยู่ตามขอบภาชนะนี่ออกก็เหมือนกับเรานวดไป โดยการที่นำแป้งเนี่ย ไป กลิ้ง เศษแป้งที่ติดอยู่ตาม กะละมังภาชนะนี่แหละค่ะ พอเรากลิ้งไปนวดไปเบาๆมือแป้งเขาก็จะเนียนและนุ่มมือเข้ากันแบบนี้ เราก็นำมาใส่ลงไปในภาชนะอีกใบหนึ่งที่เราทาน้ำมันไว้ เพราะว่าเดี๋ยวแป้งเขาขึ้นมาเขาจะได้ไม่ติดภาชนะหรือติดกะละมังเนาะ เราก็ทาน้ำมันเอาไว้แล้วเราก็นำแป้งลงวาง จากนั้นให้นักเรียนนำฝาที่จะปิดไปฉีดน้ำค่ะ ฉีดละอองน้ำฝอยๆ ฉีดละอองน้ำแล้วเราก็ ปิดคุมลงไป บนแป้งที่เราพักไว้นี้ รอเวลาให้แป้งเขาขึ้นมาเป็น2เท่า แล้วเราจึงนำมาทำงานต่อไป เอาล่ะทีนี้ครูก็ปิดพักไว้ แล้วก็รอ ช่วงที่รอครูก็จะนำ กระดาษที่จะวางซาลาเปามาทาเนยขาวหรือน้ำมันก็ได้นะคะ เพื่อที่เวลาเราวางซาลาเปาลงไปแล้วเนี่ย เวลาที่เราไปนึ่งจะได้ไม่ ติด กระดาษมากในเวลาที่แกะออกมารับประทาน เราก็วางลงไปด้วยนะคะ ในลังถึงนี่แหละ แล้วก็ดูวางให้ห่างๆกัน อย่าไปวางซ้อนกันนะคะ เดี๋ยวแป้งเขาพองขึ้นมาแล้วเขาจะติดกันนะ วางห่างๆกัน มาดูแป้งขึ้นแล้ว นี่ค่ะ จิ้มดูสิ เอานิ้วจิ้มดูยุบตัวลงไป แล้วก็ทีนี้เราก็ขยุมได้เลยค่ะ ครูก็จะขยุมแป้งขึ้นมา เอาแป้งขึ้นมาจากกระมังนะคะ ขยุมขยำให้เป็นก้อนเนียนๆรวมตัวกัน ไล่ลมเขาค่ะ ช่วงนี้ไล่ลมนะ ไล่ลมออก ทำเบาๆมือนะคะ นักเรียนไม่ต้องทำเขาแรงนะคะ ทำเบาๆมือ จากนั้นเอาขึ้นมาแบ่งค่ะ ครูจะแบ่งออก ชิ้นหนึ่งสัก30 กรัม แต่ถ้านักเรียนชอบทานแป้งมาก นักเรียนจะใช้ 40-50 กรัมก็ได้นะ ครูก็จะแบ่งขึ้นมาชิ้นละ 30 กรัม แบ่งขึ้นมาไว้ค่ะ หยิบแบ่งขึ้นมาไว้ ชั่งน้ำหนัก 30 กรัม พอได้เรียบร้อยแล้วทีนี้ ครูก็จะมาคลึงแป้งเขาเบาๆ นี่เห็นไหมคะ นวดกลับไปแบบนี้ ขยุมขยุมให้เขาไปอยู่ด้านล่างที่รอยที่เราขยุมอะค่ะ แล้วครูก็ วนๆเขาเบาๆมือวางไว้ ไม่ต้องใช้พลังงานเยอะ ขยุมขยุมลงไป เบาๆมือค่ะ วางไว้บนฝ่ามือก็ได้ นี่ทำเบาๆนะคะ เบาๆ นักเรียนจะรู้สึกแป้งเขานุ่มมาก นุ่มนุ่มจริงๆ เพราะฉะนั้นต้องทำเขาเบาๆค่ะ จะได้อร่อยอร่อย ถ้าทำเขาแรงเนื้อเขาจะแน่น เนื้อเขาจะแน่น เดี๋ยวจะเป็นซาลาเปาเหนียวๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราทำเบาๆ ง่ายๆ แบบนี้ เอาล่ะ เมื่อวางไว้ครบแล้ว ทีนี้เราจะมาใส่ไส้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ไส้ ก็เบาๆอีกเช่นกัน ไม่ต้องทำแรงนะคะ วางแป้งลงไป นี่ค่ะ ค่อยๆดึงออก วางไป วางไป แล้วก็ คลี่เขาออก ให้เป็นแบนๆแบบนี้ แล้วก็ เราวางไส้ลงไป แล้วก็จัดการห่อแบบนี้ค่ะ ห่อขึ้นมาแบบนี้ ที่สำคัญคือเราจะต้องหยิบนี่ค่ะ หยิบตรง ริมเนี่ยค่ะ ให้สนิทนะคะ ให้สนิท ให้สนิทเลย หยิบแล้วก็บี้ๆให้สนิทเลย แล้วก็พลิกขึ้นมา เอาล่ะ อันนี้เป็นด้านบนนะ ข้างบนนี่เป็นด้านบนนะคะ ด้านล่างก็เป็น รอยที่เราหยิบนะคะ เดี๋ยวครูทำให้ดูอีกชิ้นหนึ่ง ค่อยๆค่อยๆดึงเขาออก ถ้านักเรียนจะใช้ไม้กลิ้งก็ได้เบาๆมือนะ กลิ้งเอาไว้เป็นแผ่นๆแผ่นๆเรียงซ้อนกันก็ได้ ไม่ต้องใช้ผงแป้งโรยนะคะ เพราะว่าแป้งสูตรนี้ของครูทำให้ง่ายๆแล้วไม่ติดมือ แต่ขอให้เราหยิบข้างบนให้เขาให้แน่นๆ แล้วก็วางลงไปด้านล่างแบบนี้ ปั้นในลักษณะที่เหมือนมันนะคะ เหมือนมันม่วงอ่ะลูกจะออกยาวๆนิดๆนะคะ ไม่ใช่กลมเป็นซาลาเปานะ เขาจะออกลักษณะเป็นยาวๆหน่อยนะคะ คลึงแป้งออกมา แบบนี้ แล้วเราก็วางไส้ลงไป จับเข้ามาห่อ นะคะ บีบเข้าไป บีบเข้าไปให้สนิท ให้มิดชิดนะคะ แล้วก็พลิกขึ้นมา ลักษณะของด้านบนกับด้านล่างจะต่างกันนะคะ เอาด้านล่างที่เป็นรอยหยิบวางไว้ข้างล่างนะ เนี่ยค่ะ เรียงเอาไว้ ถ้านักเรียนทำมาก นักเรียนก็หาผ้าชุบน้ำหมาดๆคลุมไว้นะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่แห้ง ช่วงนี้เราก็มีเยอะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆ แต่อย่าลืมเอาผ้าชุบน้ำคลุมไว้นะ มือใหม่ๆนะคะ เวลาทำแล้วเนี่ย นักเรียนก็ซาลาเปานักเรียนจะแห้ง เพราะนักเรียนทำช้า นักเรียนก็เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆ บิดให้หมาดเลย แล้วก็คลุมซาลาเปาของเราไว้ เมื่อเราได้เสร็จเรียบร้อย เราก็นำซาลาเปาที่เราทำเป็นรูปมันม่วงนะคะ มาคลุกลงไป ในผงมันม่วงแบบนี้ เวลาคลุกนักเรียนจำไว้นะว่าด้านไหนด้านล่าง ด้านไหนด้านบนนะ ลักษณะจะเหมือนกันแล้วทีนี้มองจะไม่ค่อยออกแล้ว เพราะว่าเราจะเอาด้านล่าง วางไว้บนแผ่นกระดาษซาลาเปานะคะ แล้วก็เอาด้านบนโชว์ขึ้นมา ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวถ้าเกิด เขาแห้งแตกขึ้นมาแล้วนักเรียนจะเห็นรอยแตกของด้านล่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเราจะต้อง สังเกตดีๆนะ วางลงไป ด้านล่างที่เราหยิบอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้เป็นด้านบนก็จะเนียนๆนะ เวลาที่นักเรียนคลุกผงมันม่วงนักเรียนสังเกตดีๆนะคะ สังเกตดีๆ เพราะว่าเราจะต้องจำด้วย ไม่เช่นนั้นเวลาเราวางไปแล้วมันม่วงที่สุกออกมาเนี่ยลักษณะจะไม่สวยงามนะ ตอนนี้ท่านเรียนทำเยอะเนี่ย ซาลาเปาของนักเรียนก็จะแห้งใช่ไหมคะ ให้นักเรียนนำน้ำใส่อีพ็อกซี่นะ แล้วนักเรียนก็ฉีดเบาๆเป็นละอองเล็กๆให้ห่างๆนะคะ ห่างๆซาลาเปาของเราเนี่ย ให้ซาลาเปาของเราเนี่ยเปียกนิดนึง พอซาลาเปาของเราเปียกแล้วเวลาที่เรานำลงมาคลุกกับ ผงมันม่วงก็จะได้ติด ได้ทั่วถึงตลอดนะคะ ถ้าลักษณะแห้งๆแบบนี้ นักเรียนก็ไม่อยากจับ นักเรียนก็โรยไปค่ะ โรยไปแล้วก็กลิ้งเข้าไปคลุกไป ใช้โรยก็ได้นี่ ครูก็โรยบ้างคลุกบ้าง ตรงไหนที่แหว่งๆเว้าๆอยู่ ครูก็โรยลงไป แล้วก็นำไป วางไว้ ตอนนี้ครูจะทำไว้เยอะๆ แล้วค่อยไปวางใน แผ่นรองกระดาษซาลาเปาทีเดียวนะคะ เพราะว่าตัวนี้ครูฉีดละอองน้ำเข้าไปเขาเปียกอยู่เนาะ เขาเปียกอยู่ครูก็จะ คลุกลงไปแล้วก็วางไว้แบบนี้ก็ได้ ทำแบบนี้ก็ได้ คลุกลงไป คลุกลงไปแล้วเราก็วางไว้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปวางไว้ในแผ่นรองกระดาษซาลาเปาทีเดียว แผ่นรองกระดาษซาลาเปาครูก็ได้จัดเรียงใส่ลังถึงไว้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องจับโยกย้ายเขามาก เรียงไว้แล้วก็คลุกไป พอคลุกเสร็จแล้วได้เยอะแล้ว ครูจะนำมาวางลงไปบนกระดาษนี้ค่ะ ที่ครูเรียงใส่ลังถึงเอาไว้นี่เป็นเพราะว่าเดี๋ยวครูจะต้องปิดฝา ลังถึง ให้ซาลาเปาเขาขึ้นโดยที่เราจะ ไม่ให้เขาโดนลมเขาก็จะได้ขึ้นได้ง่ายๆแล้วเดี๋ยวเราจึงนำไปนึ่งนะคะ ในขณะที่เราจะพักซาลาเปาให้ซาลาเปาขึ้นอยู่นี้ เราจะต้องนำฝามาปิด เราก็จะต้องฉีดน้ำลงไป ที่ฝาเพื่อที่ว่าซาลาเปาเขาจะได้ชุ่มชื่นอยู่แล้วเราก็นำฝาที่เราฉีดน้ำลงไปนี้ ปิดไว้ค่ะ พักไว้ประมาณ 20 นาทีถ้าทำมากก็ประมาณ 30 นาที ซาลาเปาเองก็จะขึ้นแบบนี้นี่ค่ะขึ้นมาแล้วเห็นไหม พอซาลาเปาเขาขึ้นแล้วสีเขาก็จะฉ่ำเพราะว่า ผงมันม่วงเขาโดนน้ำดูดแล้วเขาก็จะกระจาย โมเลกุลของเขาคือกระจายสีสันของเขาออกมาเป็นผงมันม่วงแท้นะคะ เรียบร้อยทีนี้เราก็จะนำไปนึ่งเมื่อเราเห็นขึ้นฉ่ำๆแบบนี้แล้ว เราก็จะให้เขาขึ้นหมดก่อนนะคะ เขาขึ้นหมดแล้วทีนี้เราก็จะนำไปนึ่งค่ะ เวลานึ่งนะคะนักเรียนจะต้องตั้งน้ำให้เดือดจัดเลย แล้วก็ค่อยนำซาลาเปาเนี่ยไปวางนึ่งปิดฝาให้สนิทถ้าน้อยใช้เวลา15นาทีถ้ามากก็ใช้เวลา20นาทีก่อนจะครบเวลา5นาทีให้นักเรียนเบาไฟลงนิดนึงนิดเดียวนะคะเพื่อให้ไอน้ำเขาระอุเนื้อซาลาเปาที่ได้จะได้นุ่มและสวยงาม นี่ครูจะนำไปนึ่งนะคะ ประมาณ15นาทีเพราะครูมีน้อยนะแต่ถ้ามากนักเรียนใช้ลังถึงใหญ่ก็20นาที ก่อน จะถึงเวลาให้เบาไฟลงนิดนึงนะคะแล้วก็นึ่งต่อให้ครบเวลาออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่ น่ารับประทานมากสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้เลย เหมือนมันม่วงเลยไหมคะมันม่วงอวบๆค่ะ แสดงว่าได้ปุ๋ยดี เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะมาจัดใส่จาน ให้นักเรียนได้ดูกัน ดูสิ มีตำหนิ มีตำหนิด้วย <laughs> มีตำหนิเหมือนธรรมชาติ วางเรียงใส่จานลงไป จะซ้อนกันก็ได้นักเรียน ถ้านักเรียนซ้อนกันแบบนี้นะคะ เราก็วาง ลงไปแบบนี้ได้เลย ก็วางลงไปเยอะๆแบบนี้แหละ เวลาที่นักเรียนก็จะต้องมีใส่ตู้หรือว่ามีฝาครอบ ไม่ให้เขาโดนลม ถ้าเขาโดนลมแป้งเขาก็จะแห้ง เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ให้เขาโดนลมนะคะ ซ้อนๆกัน มาดูเลย นี่ค่ะ เนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อของมันม่วงที่เรากวนนะคะ มันม่วงอันนี้จะอร่อยมาก อร่อยมากเลย แป้งก็นุ่มมากเลย อร่อยมาก เดี๋ยวครูจะ วาง ซ้อนๆกันแบบที่เอากระดาษออกให้นักเรียนดูนะคะ ดูสิมีรอยแตกด้วย <laughs> วางไปค่ะ เอาละวางไป แกะออกก็ง่ายนะคะ แล้วก็วางลงไป วางเรียงๆกันลงไปแบบนี้ ค่ะ ซ้อนกันได้นิดนึง อันนี้ก็คือเสิร์ฟแล้วค่ะ เสิร์ฟเป็นจานไปเลย เสิร์ฟเป็นจานไปเลย สามารถที่จะหยิบออกมารับประทานได้เลย นี่เห็นไหมด้านล่างเขาจะขาวๆ ด้านล่างเขาจะขาวๆ นะคะ เราก็จะวางลงไป วางเรียงๆลงไป มากๆ ซ้อนกันหรือว่าเรียงให้พูนๆขึ้นมา ลักษณะจะเหมือนกับมันม่วงที่ขายเป็นกิโลเลยค่ะ แบบนี้ครูจะทำชิ้นใหญ่ เพราะว่า มีบางท่านอยากจะทานแป้งมากๆ แป้งอร่อยค่ะ สูตรนี้แป้งอร่อยมาก ก็ใส่แป้งมากนะคะ 50 กรัม ไส้ก็นิดเดียว 30 กรัม แล้วเราก็จะ นำมาเปิดให้นักเรียนดู นักเรียนอยากเห็นตัวที่มีแป้งมากๆใช่ไหม เดี๋ยวครูเอามาแกะให้ดูนะคะ ครูจะแกะตัวแป้งมากให้ดูนี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆนี่มีแต่แป้งนะ ไส้น้อย <laughs> เพราะว่าชอบทานแป้งเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวครูจะเปิดแป้งให้ดูนะ หยิบขึ้นมาแล้วก็เปิดออกมาเห็นไหม เห็นไหมคะ แป้งขาวฟูนุ่มค่ะ นี่คือแป้ง 50 กรัมนะ ไส้ 30 กรัม นักเรียนก็จะได้ลักษณะแบบนี้ แป้งอร่อยนุ่มค่ะ เนี่ยนุ่มๆ สามารถที่จะรับประทานกับกาแฟ เป็นของว่างได้ด้วยนะ กิโลละเท่าไหร่ เปิดออกมาดู นี่มันม่วง นุ่มๆ ชุ่มๆ เห็นไหมคะ น่ารับประทานมากทีเดียว นักเรียนคะ ครูต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนช่องเรื่องเล่าแม่ครู และเป็นกำลังใจให้ครูตลอดมานะคะ พร้อมทั้งนำไปประกอบอาชีพ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ